สวัสดีเพื่อนๆ FC ตีผึ้งนะครับ ก็ ฝนตกๆแบบนี้ก็หาผึ้งเตี้ยๆตีไปก่อนนะครับ ก็รังนี้มาตามคำแนะนำของ FC นะครับ ก็เขาบอกว่าให้มาดูเองนะครับ มองว่า ไม่รู้ว่าอ่อนหรือแก่นะครับ แต่ว่าผึ้งรังนี้สวยนะครับ สวยถือว่า รังใหญ่มากๆนะครับก้อนน้ำหวานโตๆเดียว ไปลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ ก็ ความสูงอยู่ประมาณสัก 5-6 เมตรนะครับ ก็ประมาณ 5-6 เมตร ก็ถือว่าขึ้นง่ายๆ ฝนตกๆแบบนี้ก็ต้องเอาแบบนี้ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ตีผึ้งก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ผมในชื่อว่าล่าประสบการณ์ by นายเบียร์นะครับ ก็นี่นะครับผึ้งหลวงมันต้องแบบนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าใหญ่นะครับ ถึงจะเรียกว่าใหญ่นะครับผึ้งหลวง อยู่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ก็ สวย ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำหวานพร้อมกันที่คอนเลยครับ นี่ครับผึ้งหลวงมันต้องให้ ได้ระยะแบบนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ น้ำหวาน ก้อนนี้น่าจะมี8 ขวดผ่านนะครับ สวยมากๆนะครับ หลังนี้เดี๋ยวให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดีนะครับที่ไม่สูงนะครับ หลังนี้ ขึ้นง่ายๆ ก็ ค่อยๆเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชม นะครับ หวานก้อน โตๆกันเลยนะ ครับเดี๋ยวขอปาดหลังก่อนแล้วกันนะ นะครับก็ไม่สูงนะครับประมาณสัก6 เมตร5 เมตร6 เมตรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับเดี๋ยวขอเก็บหลังก่อนแล้วกันครับนี่ครับผึ้งหลวงมันต้องพันแบบนี้นะครับ นี่ครับ สองชั้นนะครับ ตัดครึ่งมา ใหญ่มากๆนะครับ ก็ น้ำหวานนี่ เต็มถุงเลยนะครับ ก็ มี8 ขวดบวกนะครับ หลังนี้ อ่ะครับเดี๋ยว ก็ ให้เพื่อนได้ ชมพอสังเขปพอนะครับ เพราะว่า นี่ครับ ใหญ่มากๆนะฮะ แล้วก็ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ